สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้กับสตังค์ทวัฒน์นะครับมีข่าวลือหนาหูมากว่าใครได้สถานะนี้ครับเตรียมเสียใจได้เลยเพราะว่าจะโดนตัดสิทธิ์จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณผู้ชมนะฮะเอาล่ะขอขอบคุณเพจถามตอบปัญหามาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับที่ให้ข้อมูลกับเรามาดีมากหลายคนนะครับได้รับข่าวลือจากต่างๆนานาที่บอกว่าใครที่อยู่ในสถานะระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเนี่ยมีโอกาสที่จะน้ำตาร่วงเพราะว่าเขาจะตัดสิทธิ์จริงหรือไม่มาดูกันสตังค์ขอขอบคุณแอดมินเฟซนี้นะครับอธิบายได้ชัดเจนมากแอดขออธิบายไปในทางทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ไม่หวังดีปล่อยข่าวในสถานะนี้ว่าจะโดนตัดสิทธิ์บอกเลยนะครับว่าถ้าแอดอยู่ใกล้ๆคนพวกนี้เนี่ยจะเอาหนังยางดีดปากเลยสักสามทีแหมได้อารมณ์มากๆนะครับโทษฐานที่ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยไม่สบายใจแล้วก็เข้าใจผิดทีนี้แอดบอกว่าแอดจะไม่โพสต์อีกต่อไปแล้วนะเรื่องสถานะนี้โพสต์ไปหลายรอบแล้วส่วนสตังค์เนี่ยก็ทำคลิปวิดีโอนี้ไปหลายรอบแล้วว่าได้แน่นอนแต่ว่าเข้าใจว่าคุณผู้ชมเดือดร้อนแล้วพอมันไม่เงินไม่เข้าสักทีมันก็กระวนกระวายเนาะแล้วบวกกับข่าวลือต่างๆนานาครับอ่ะมาดูกันมันต้องมีหลักฐานในการอ้างอิงไงว่าทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนี้อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมกระทรวงการคลังเนี่ยยืนยันครับว่าใครที่อยู่สถานะนี้นะเนี่ยเนี่ยนะสตางค์วงเลยปั๊บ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 อ่ะใครที่อยู่ในสถานะนี้จะไม่ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนสถานะนี้ได้เงินแน่นอนพอท่านได้รับสิทธิ์แล้วตรวจสอบเสร็จปั๊บโอนเงินเข้าปุ๊บโอนเงินจะเข้าเมื่อไหร่ล่ะเป็นคำถามยอดฮิตมากหากถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยเขาก็จะโอนเงินแต่ถ้าคุณยังไม่ได้เงินหรือเงินยังไม่เข้ากระทรวงการคลังนะครับจะต่อเวลาออกไปนะครับล่าสุดเนี่ยจากสิบห้าเนี่ยออกไปเป็นสิบเจ็ดพฤษภาคมเราก็จะโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครบทุกคนโดยเฉพาะสิทธิ์นี้ด้วยนะครับแต่สตังค์ไม่ขอ confirm ว่าวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่านะครับเพราะกลัวจะเลื่อนไปอีกนะครับอันไหนที่ไม่ชัวร์จะไม่การันตีแต่ถ้าไหนชัวร์เนี่ยจะการันตีและแน่ใจครับย้ำให้ชัดอีกครั้งว่าจะไม่มีการตัดสิทธิ์สถานะนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ได้สถานะกากบาทหรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยคุณยังพอมีหวังอยู่นั่นเองครับดังนั้นแล้วเชื่อข่าวปลอมข่าวลือเขาบอกว่ามันจะบั่นทอนกำลังใจและทำให้อายุสั้นการมีสติในทุกๆเวลาเท่านั้นจะทำให้เราผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้แอดมินพูดมาสาธุนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารแบบนี้นะครับช่องทางแรกเลยคุณผู้ชมสตังค์ไม่เคยห่วงข้อมูลเลยนะคุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook Page ถามตอบปัญหามาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วกดติดตามได้ช่องทางแรกช่องทางที่สองนะครับสตังค์จะนำข้อมูลจากเพจนี้แหละ มาทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อบอกให้กับคุณผู้ชมเผื่อใครเนี่ยเล่น Facebook ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็มาดูวิดีโอเอาละกันนะครับ หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะเป็นประโยชน์กับตัวคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณผู้ชม กับรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้กับสตังค์นะครับ